สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสอง วันนี้มากับ Toyota Altis 1.6G ปี 2021 รถปีใหม่ไมล์97,000 นะคะ เดี๋ยวพาชมโดยรวมรอบคันเช่นเคยเผื่อใครอยากจะได้ไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็มาตาเอกคันนี้พอดีเข้ามาดูได้นะคะ ที่เพชรเกษม 77 เข้านัดหมายเข้าชมได้ทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ มาเลย เช่นเคยค่ะ พาชมโดยรวมรอบคันนะคะ รถยังไม่ได้เก็บปรับสภาพ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ากุญแจ 2 ดอกค่ะ อุปกรณ์ตัวรถทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เข้าศูนย์ service เช็คระยะตามรอบ แล้วก็เป็นรถเช่าหมดสัญญาค่ะ ขอไฟล์ประวัติได้ พูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็มีแผลตรงไหนชี้เลย สไตล์กุ๊กกิ๊กก็คือกันชนด้านหน้าต้องเก็บนะคะ เห็นรอยปะตรงนี้ ส่วนใหญ่นะ รถทรงสปอร์ตค่ะ ผ่านการใช้งานกันชนหน้าหรือกันชนท้ายหรือว่าขอบสเกิร์ตส่วนใหญ่จะต้องเก็บนะคะ อยู่ที่ผู้ขับขี่เนาะแต่ว่ารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่ตัดต่อนะ ก็คือสามารถขอไฟล์ประวัติดูรายละเอียดได้ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะคะ ส่วนใหญ่รถที่เข้ามาที่หนูก็จะเป็นรถสีบรอนซ์ ความเป็นอัลติสค่ะ เป็นรถที่ดูแลง่ายไม่จุกจิกกวนใจใครรักใครชอบก็เข้ามาดูได้นะที่เพชรเกษม 77 ดูเล่มกันหน่อยนะ จดตรงปี 21 นะคะ โอเค แล้วเล่มจะสวยเลยนะ เพราะว่าลำดับที่ 1 ไทย BP Corporation นะคะ ไม่ได้ออกไฟแนนซ์นะ สวยๆ แบบนี้เลย เบาะหนังค่ะ เบาะหนังเดิมโรงงานสวยๆ กริบๆ แบบนี้ เบาะอัลติสสวยนะ คือแบบ ดูสวยอะไม่รู้สิ เป็นหนังที่ไม่ค่อยมีรอยอะค่ะ แล้วก็คือ คอนโซลนี่คือกริบอยู่แล้วนะคะ ทุกคันนะ ดูท้ายกันหน่อย ไปไวหน่อยนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักหาน้องได้นะ นงน็อตนี่ไม่มีขยับนะคะ ถ้าเกิดเป็น body safe zone เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจเลย เพราะว่าหนูมีคนเช็คประวัติให้ก่อนนะ เกรดดี หนูดูจากประวัติที่ส่งมาหนูจะไม่รีวิวเลยนะคะ เบาะสวยมาก ให้เปอร์เซ็นต์ไปเลย 80 สวย หนูขับแล้วก็ชอบอยู่นะ ไม่ได้เป็นรถที่เล็กเลยอ่ะ เป็นรถไซส์กลางค่ะ ที่พี่เอาไปใช้งานเนี่ยคือเหมาะมาก พี่จะเดินทางต่างจังหวัดก็ได้ พี่จะใช้ในเมืองก็คล่องตัวคือแบบจบอะจบครบเลยอะกับอัลติสอะแล้วก็โฉมนี้หนูว่าสวยแล้วนะ เขาเปิดยังไง อะ โฉมนี้หน้านี้อะได้ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆเลย แล้วก็ท้ายกว้าง ความเป็นอัลติสคือเขากว้างมากๆค่ะ เขากว้างอยู่แล้วที่แจ้งไปนะ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ ยางอะไหล่ไม่ถอดปะ น่าจะเคยถอดนะ ถอดครั้งหนึ่งมีรอยเปื้อน มีรอยเปื้อน แต่ว่ายางไม่มีรอยเลยนะดูดิ น่าจะไม่ได้ใช้เลยนะ สวยอะ ยางอะไหล่ ครบ ดูท้ายหน่อย เนี่ยฝาท้ายเดิมๆแบบนี้เลยน็อตไม่ขยับนะคะดูข้าง นี้ให้ดูสองฝั่ง เนี่ย สวยๆ ตูดเดิมท้ายเดิม สีบรอนซ์เงินจริงๆถ้าไม่ได้ซีเรียสนะคะน้องล้างปรับสภาพส่งมอบให้ได้เลยแต่ว่าถ้าซีเรียสตรงไหนเก็บได้หมดนะคะพี่ๆเพราะว่าหนูต้องสปาให้อีกนะยังไม่ได้สปา ลืมดูยางเลยคันนี้ได้ยางอะไรเอ่ย ยางปี23นะ อุ๊ยก็ได้อยู่นะใช้งานได้อีกนะคะซีรีส์ยางนะคะ205 55 R16 แม็กขอบ16นะคะ สวยๆแบบนี้ที่แจ้งไปนะคะไมล์97,000มีร่องรอยบ้างเรื่องปกตินะจะไม่ให้มีเลยนี่มันจะผิดปกติของรถมือสองนะคะทุกคันมันก็มีตำหนิของเขาแล้วแต่จุดนะ แล้วแต่จุดจุดไหน รับได้รับไม่ได้ว่ากันไปนะคะขอคนรับได้ ไมล์ 97,206 กิโล push start แล้วค่ะแต่ว่าเบาะยังไม่ไฟฟ้านะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะอัตโนมือนะคะแบบ manual นะจอสไตล์อัลติสเลยจอโตโยต้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะลองเข้าเกียร์ถอย มีเซ็นเซอร์ค่ะแต่ว่าจอไม่ได้แสดงนะคะเป็นวิทยุ CD MP3 ทั่วไป แล้วก็เบรกเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะแต่ว่านี่นะมีที่พักแขนให้ด้วยโอเคอ่ะโอเค สวยแต่ว่าพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะแล้วก็พวงมาลัยคันนี้ก็จัดว่าสมบูรณ์นะคะมีรอยน้อยมากให้น้องเก็บ ปัดเงาให้แบบ เงาเงาได้เก็บรอยได้แต่อาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ดีกว่าเดิมแน่นอน ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะไปค่ะ มาเลย โอเคก่อนไปก็ดูสภาพกันหน่อยนะ ประตูนะดูรอยคงรอยไขคนดูเป็นก็ดูดูไม่เป็นมาขอไฟล์ประวัติน้องได้ ดูความเรียงสวยของเม็ดเนาะคันนี้มีคนมาดูแน่ๆเพราะปกติน้องจะแกะไม่ค่อยออกนะคะดูความเรียงสวยของเม็ดอาร์คแบบนี้นะเอามือลูบแต่เขาบอกว่าให้ดูข้างในด้วยนะ เนี่ยเวลามาดูต้องดูข้างในนะว่ามันต้องไม่เก็บไม่แงะนะแต่จริงๆเอามือลูบก็จะรู้แล้วเขาบอกว่าถ้าทำสีมาหรือว่าดัดแปลงมาไม่เนียนยังไงก็ไม่ 100% นะคะสำหรับคนดูเป็นเนาะโอเคดูไม่เป็นก็ขอไฟล์ประวัติแค่นั้นเองเพราะหนูก็ไม่เก่ง <laughs> เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยโอเคค่ะ มาเลย มาค่ะเปิดเครื่องให้แล้วนะก็ดูคงดูคันดูน็อตคันนี้สวยนะไมล์ 97,000 ก็พอดิบพอดีไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกินไปนะคะ ฝากระโปรงเดิม ไม่มีรอยงัดแงะเลยนะฝากระโปรงน่ะมาดูได้ สวยกรีบหัวน็อตมันยังมีตัว อะไรของเขาอยู่ เนี่ย คานหน้านะคะดูได้สวย สวยเลยที่ดึงน้ำมันเครื่องอยู่ไหนนะ แต่ว่าคนรัก Altis เขารู้อยู่แล้วเนาะน้องแบบดูแลรักษาง่าย แล้วก็อุ้ยไฟหน้าสวยนะไฟได้แบบมี daytime แล้วด้วยนะ อันนี้น้องสตาร์ทไว้เนาะอยากได้รายละเอียดตรงไหนทักมานะคะ จากก็สวยเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 549,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ หรือว่าซื้อสดไม่เสีย VAT เพิ่มแล้ว อยากเข้ามาดูรถโทรมาเลยค่ะ 0824131991 ต่างจังหวัดออกรถกับกุ๊กกิ๊กได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่บ้านค่ะ ฝากด้วยนะคะ หรือว่าคลิปหน้าอยากดูรถรุ่นไหนแจ้งกุ๊กกิ๊กได้ช่วงนี้มีรถเข้าใหม่เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น4ประตูออโต้นะคะ มีFE Civic เหรอ Civic 1.5 Turbo มาฝาแฝดสีขาว2คันเลย อยากดูเม้นหากุ๊กกิ๊กได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ รถมือสองสวยๆคุณภาพดีนาทีนี้ต้องที่จริงใจ VP Used Car เท่านั้นนะคะ เข้ามาเลือกได้เลยค่ะ มีมากกว่า 200 คัน บ๊ายบาย คลิปนี้ไปก่อน